สวัสดีค่ะ วันนี้มาเหงาเรื่ององค์จักรพรรดินีผู้น่าหลงใหลกับทรราชที่คอยปรนเปรอนางตอนที่ 31 ถึงตอนที่ 33 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปล AoiFlu ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย คุณหนูเจ้าค่ะ ข้ากลัวว่าจะไม่สามารถคอยอยู่ดูแลท่านได้อีกต่อไปแล้วเจ้าค่ะ พระมารดาเพคะ ข้าว่าถ้าท่านทรงอยู่ตรงที่สกปรกแบบนี้ มันจะไม่ดีมากนัก ท่านควรจะกลับไปพักผ่อนที่ตำหนักหยงโชดีกว่านะเพคะ ก็ได้ ถ้างั้นเรากลับกันเถอะ จงนำศพของนางไปฝังไว้ที่สุสานคนไร้ญาติซะ เมื่อนางตายน่ะ ครับ เร็วเข้า เจ้าอย่าคิดที่จะหนีไปไหนเลย จงไฮ เจ้าจงไปเรียกหมอหลวงมาซะ ข้าน้อยจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละขอรับ นี่พระมารดา นางไม่เห็นหัวของข้าเลยหรือไงกัน ท่านพี่เพคะ ถ้าหากพวกเราทั้งสี่นั้นไม่มีความขัดแย้งต่อกัน องค์จักรพรรดิจะทรงพระทัยดีสินะเพคะ ท่านทรงคิดเยี่ยงนั้นไหมเพคะ ท่านคิดเหมือนพวกข้าใช่ไหมเพคะท่านพี่ ถ้าหากพวกเรานั้นไม่มีความขัดแย้งและชิงดีชิงเด่น หรือรบราฆ่าฟันกัน นั่นแหละมันจะดีที่สุดเลยล่ะเพคะท่านพี่ แน่นอนสิ นี่พวกเจ้าคงจะพยายามที่จะทำให้ข้าไว้วางใจในตัวพวกเจ้าสินะ องค์จักรพรรดินีขอรับ นี่มันก็สายมากแล้วนะขอรับ พวกเราควรที่จะกลับไปที่พระราชวังกันได้แล้วนะขอรับ องค์จักรพรรดินีเพคะ ทางขึ้นมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เพราะงั้นท่านทรงควรที่จะระวังหน่อยนะเพคะ ณ ตำหนักวายุร่วงหล่น มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันถึงทำให้เจ้าดูรีบร้อนขนาดนี้น่ะ ก็พระมารดาทรงสั่งให้คนลงหวายท่านพี่เฉาชิงจนถึงตายเลยเพคะ อะไรนะ ลงหวายจนถึงตาย แล้วตอนนี้ชิงเอ๋อนางอยู่ที่ไหนกัน ข้าน้อยไม่รู้เพคะ แต่มีคำสั่งจากองค์จักรพรรดิให้นำตัวท่านพี่เฉาชิงไปเพคะ องค์จักรพรรดินีเพคะ นี่ท่านทรงจา ไป นี่เฉาชิงนางถูกลงไหวจนถึงตายเลยเหรอ ใช่เจ้าค่ะ ตอนนี้ข่าวนี้มันกระจายไปทั่วพระราชวังแล้วแถมตอนที่คนขององค์จักรพรรดิมานำตัวท่านพี่เฉาชิงไป มันดูเหมือนว่าท่านพี่เฉาชิงนางจะไม่หายใจแล้วเจ้าค่ะ ตำหนักจันทราธมิน องค์จักรพรรดินีเพคะ หลีกไป ฮันโมซือ เจ้าจงออกมาซะ แล้วตอบข้ามาว่าเจ้าพาชิงเอ๋อไปไว้ที่ไหนกัน อาการค่อนข้างสาหัสเลยขอรับ เส้นเลือดกับกระดูกสันหลังของนางได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส ส่วนเนื้อตรงบริเวณบาดแผลมันค่อนข้างช้ำพอตัว แถมยังติดเชื้ออีกขอรับ ข้าเกรงว่ามันจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรในการรักษามันขอรับ ฮันโมซือ นี่เจ้าคงจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วสินะ เดี๋ยวก่อนขอรับ นี่ชิงเอ๋อ เจ้าได้ยินข้าไหม ชิงเอ๋อ ชิงเอ๋อ มันเป็นเพราะข้าเองที่ไม่อาจสามารถที่จะปกป้องเจ้าได้ ถึงทำให้เจ้าต้องมาเป็นเยี่ยงนี้น่ะ ข้าจะต้องแก้แค้นให้กับเจ้าให้ได้ ชวงเอ๋อ ฮันโมซือ ข้าเกรงว่าชีวิตคู่ของพวกเราทั้งสองนั้น มันคงจะจบลงในวันนี้แล้วล่ะ ไป หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเพคะ ท่านทรงกล้าดีอย่างไรถึงได้ อะ นี่เจ้า ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กัน ข้าเป็นถึงพระมารดา นี่เจ้าไม่เคารพข้าเลยหรือไงกัน ข้าเป็นถึงองค์จักรพรรดินี แน่นอนอยู่แล้วที่ข้าจะต้องเคารพท่าน แต่ถ้าข้าไม่ใช่องค์จักรพรรดินีล่ะก็ นี่เจ้า ไม่ใช่ว่าเจ้าชอบกลั่นแกล้งผู้อื่นหรอกเหรอ ถ้างั้นข้าจะปล่อยให้เจ้าริมรสกับสิ่งที่เจ้าทำกับผู้อื่นดูเอง เจ้าน่ะ มันจะไม่ตายดีแน่ ข้าน่ะ จะสังหารเจ้าโดยที่ไม่กระพริบตาเลยล่ะ ถ้าหากข้าไม่ได้เป็นองค์จักรพรรดินีแห่งเป่ยหมิง เจ้ามันจะไม่ตายดีแน่ ข้าจะไปบอกกับองค์จักรพรรดิให้ปลดเจ้าออกจากการเป็นองค์จักรพรรดินีซะ จากนั้นเจ้าน่ะ เจ้าจงควรจะขอบคุณข้าซะเถอะที่ข้ายังเป็นองค์จักรพรรดินีอยู่ ไม่งั้น เจ้าหรือว่าใครก็ตามที่มาทำร้ายชิงเอ๋อ มันผู้นั้นจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต องค์จักรพรรดินี ชิงเอ๋อถึงเวลาแล้วล่ะที่พวกเราจะออกไปจากที่แห่งนี้กัน องค์จักรพรรดินีเพคะ ท่านควรที่จะรอองค์จักรพรรดิกลับมาก่อนที่จะนำตัวนางไปนะเพคะ ตอนนี้องค์จักรพรรดิทรงอยู่ที่ห้องสมุด อีกไม่นานพระองค์ก็จะกลับมาแล้วล่ะเพคะ เพราะงั้นท่านทรงโปรดรอก่อนนะเพคะ เจ้าจงฟัง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าจะไม่ใช่องค์จักรพรรดินีแห่งเป่ยหมิงของพวกเจ้าอีกแล้ว องค์จักรพรรดินีทรงนำเฉาชิงแล้ววิ่งออกไปเพคะ ข้าต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถหยุดองค์จักรพรรดินีไว้ได้เพคะ เหลียนจิ้วหัว ครับองค์จักรพรรดิ เจ้าจงไปตามหาตัวองค์จักรพรรดินีมาซะ ส่วนเจ้าไปที่เกาะอัมพุชินีเพื่อหาดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์และนำมันกลับมา ครับท่านพี่ ว่าแต่เจ้าดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์นี่มันคืออะไรกันหรอครับ ก็มันเป็นสิ่งที่จะสามารถช่วยเฉาชิงได้ยังไงล่ะ มันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอครับ เหลียนจิวหัว ครับ ข้าน้อยจะรีบออกไปตามหาองค์จักรพรรดินีเดี๋ยวนี้แหละขอรับ น่ากลัว ตอนนี้ท่านช่างทรงน่ากลัวซะเหลือเกินครับ พระมารดานางทรงมาจากตระกูลฮั่นเสี่ยว นี่มันคงจะถึงเวลาที่ข้าจะชำระหนี้แค้นทั้งเก่าและใหม่แล้วสินะ พระมารดาเพคะ เจ้านี่มันไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลยเพคะ พระมารดา ท่านนั้นทรงใช้ชีวิตอยู่ที่พระราชวังแห่งนี้มาเกือบทั้งชีวิต และรวมถึงเราคนใช้แก่ๆของท่านด้วย ทำไมเจ้าถึงเพิ่งจะมาเอาป่านนี้กันล่ะ อ่ะ นี่ เร็วๆสิ รีบๆดึงเจ้าแท่งเหลืองๆนี่ออกจากไหล่ของข้าได้แล้ว แล้วก็ข้าจะให้อีนางสารเลวหลิวรู่ซวงชดใช้อย่างสาสมเลย คอยดู แต่ข้าเกรงว่าท่านจะทรงไม่มีโอกาสที่จะทำเยี่ยงนั้นแล้วสิพระมารดา ท่านทรงยักยอกและริบที่ดินหลวง แถมยังสร้างความวุ่นวายต่างๆนานาในราชวงศ์อีก ดังนั้นข้าจะส่งท่านไปอาศัยอยู่ที่วัดในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านซะ นี่เจ้ากล้าทำเยี่ยงนี้กับข้าได้ยังไงกัน ฮั่นโม่ซือข้าไม่ยอมไปง่ายๆหรอก ข้าน่ะเป็นถึงพระมารดามหาองค์จักรพรรดินีแห่งเป่ยหมิงเลยนะ นี่มันไม่ใช่เพียงสิ่งเดียวที่ท่านจะต้องชดใช้ แต่มันยังมีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ท่านมีส่วนร่วมในการสังหารพระมารดาของข้า พระมเหสีจริงยังไงล่ะ นี่เจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน ไม่ เจ้าได้โปรดฟังข้าอธิบายก่อนเถอะ อาชญากรอย่างท่านจะต้องได้รับการลงโทษ เวลาในฐานะพระมารดาของท่านมันจบลงแล้วล่ะ นำตัวนางไปซะ ไม่ เจ้าไม่ควรที่จะทำกับข้าแบบนี้เลยนะ ข้าน่ะ เป็นถึงพระมารดาแห่งเป่ยหมิง องค์จักรพรรดิครับ เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ขององค์จักรพรรดินี ตอนนี้พระองค์ทรงอยู่ที่สุราเมคาในเมืองหลวงแห่งนี้ครับ นำทางข้าไปซะ ได้ครับ แต่ว่ามันมีหนึ่งในสี่ขุนพลแห่งโลหิตเงียบสงัดขวางทางอยู่ แถมเขามันยังเป็นพวกเคร่งครัดกับคำสั่งมากอีกด้วยครับ ฮัดชิว นี่ใครมันนินทาข้ากันเนี่ย ท่านประมุขสั่งไว้ว่าไม่ให้ใครหน้าไหนทั้งสิ้นเข้าไปข้างในได้ขอรับ เน่เจ้า ถ้างั้นนางคงจะนั่งอ่านหนังสืออยู่ ในนี้สินะ ใช่ขอรับ ถ้างั้นข้าขอฝากข้อความไปให้ท่านประมุขของเจ้าหน่อยสิ ถ้าหากเจ้าต้องการที่จะช่วยชิงเอ๋อแล้วก็ มันมีเพียงแต่ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าสัตบุตรที่อยู่บนเกาะอัมพุชนีเท่านั้นที่สามารถช่วยนางได้ แต่ทั่วยุทธภพแห่งนี้มันยังไม่มีใครที่พบการมีอยู่ของมันมาเป็นศตวรรษแล้วนะขอรับ ถ้างั้นคุณลูกค้าโปรดเชิญทางนี้ก่อนค่ะ ท่านประมุของค์จักรพรรดิแห่งเป่ยหมิงทรงกล่าวมาว่า องค์จักรพรรดิครับ ถ้าหากองค์จักรพรรดินีไม่ทรงยอมที่จะออกมาหาพระองค์แล้วก็ แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะครับ เจ้าไม่ต้องรีบหรอก อีกไม่นานนางก็จะออกมาหาข้าแล้ว เจ้าออกไปก่อน ถ้างั้นข้ารับใช้ผู้นี้ขอตัวก่อนนะครับ เกาะอัมพุชินีมันไม่ปรากฏสัตบุตรมาเป็นศตวรรษแล้วนะ นี่เจ้าคงจะสนุกสินะ ที่หลอกข้าได้น่ะ ผู้คนส่วนมากนั้นจะรู้จักแต่เกาะอัมพุชินีใหญ่ แต่มีส่วนน้อยนั้นที่จะรู้ว่ามันมีเกาะอัมพุชินีขนาดเล็กอยู่ด้วย จริงๆเหรอ สัตบุตรนั้นมันเป็นดอกไม้ที่เก็บยากมาก ที่ข้ามาที่นี่โดยเฉพาะก็เพื่อมาช่วยเจ้า ถ้างั้นเราทั้งสองไปหามันด้วยกันเถอะ เดี๋ยวข้าจะขอไปหาชิงเอ๋อก่อน จากนั้นพวกเราค่อยไปหามันด้วยกันในคืนนี้ ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ด้วยเพจ AoiFlu แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ